ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่กับเกม WarZ อีกเช่นเคยนะครับ ลุยครับ กล้องไหนจับวะกล้องนี้จับครับผมไม่ดีไม่จับไม่จับนี่จับจับ อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับอาจจะคัดหูคัดตาบ้างนะครับ ก็โดนไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักวันนึงก็เก่งเลยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เก่งครับมันหน้าก็ยังไม่เก่ง แต่ต้องหลบบ่อยๆฮะ เพราะอันนี้ดูท่านน่าจะปั๊มไม่ทัน <laughs> เพื่อโดนชาร์จเพื่อโดนชาร์จ มา <coughs> SVD ครับขวัญใจว่าออกเป็นปืนที่ผมชอบมากแต่มันไม่ดีอย่างโดนหัวนัดหนึ่งถ้าใส่เคไนท์หรือเคตายมันไม่ตายไงครับ มันต้องยิง2นัดเท่านั้น SP ก็ไม่ก้าวลงนะครับไอ้มูเซอร์ไม่ก้าวลงนะฮะ โปรมันเยอะนะฮะ บอกค่อนข้างจะเยอะนิดนึงครับเพราะแอดมันไม่ยอมดูแลเลยนะฮะ ไปวิ่งตรงนี้ถ้าไม่ค่อยดีไม่ดีไม่ดี ไปตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนู้น เกิดแล้วครับเกิดแล้วหนึ่ง ตรงนู้นก็เล่นยากตรงนั้นก็เล่นยาก นี่จุดเกิด85ครับ โอ้ยไปเชงไปเชงเอาว่ะ ไปเชงเจอไปดีกูหน่อยเปล่า <laughs> FVD number one นะฮะ เราต้องไปยืนกลางถนน มาตามกูมาเด้อ กูแค่ SVD เด้อ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยผมชอบเสียง SVD แท้ เรียตัวเปล่าเงี้ยเข้าหัวนัดเดียวตายครับ <laughs> ไม่พกหมวก โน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  อุ้ยไม่เปล่าเขามีของมาด้วยนะฮะ ไม่โดนใครเลยโอ้ย ยิงกำแพงนี่หว่า โอ้ยยาวเล่นยาวเล่นยาวเล่นยาวเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูแค่ไปดี อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปยิงกันนู่น ไม่โดนหัวมาเลยวะเฮ้ย เฮ้ยโดนหัวเฮ้ยทำไมตายวะเฮ้ย <laughs> ฮัลโหล motherfucker เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ เฮ้ยเอฟดีพวกยังเอาอีกฮัลโหล ปล่อยไปเหอะโถ่ ไอพีลงเลยเลย เขายิงกันหน้าเดินเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เราคือผู้อยู่นอกสนามรบนะฮะ เฮ้ย หน่วยตอดหน่วยตอด เราวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ถ้าเป็นเอพีวิ่งมาหาผมกันเพียบ นี่ตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้ได้ฮะ ใครเพื่อนกูนะ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ย ใครไม่รู้เพื่อนๆมาเพื่อนๆมาก่อน อุ้ย ถ้าสามโดนละตาย ยิงกันอยู่ไส้วะ อย่างวะ โอ้ยบักลูกฝรั่ง พิมพ์คนไทยพิมพ์ภาษาไทยแม่ฮะ อุ้ย ลูกจะหมดแล้ว อู้ เด็ดคอก รู้หมดแล้วฮัลโหล เองคือใคร ให้ เอาไปรอด แล้วอย่างนั้นละพวก กูจะไปแตก <laughs> เอ้ยอย่ายิงกูเด้อ โอ้ย ยิงดิเพียบ บอ กูบ่เกี่ยว ได้ใช่วิ่งเข้าไปชาร์จมันได้ไม่ใช่มันอยู่ในเพื่อนวิ่งเข้าไปมันอยู่ในเพื่อน อย่างนั้นละเพื่อนอยู่ในมันอยู่ใน นั่นแหละนั่นแหละมัน ใช่มันต้องอย่างนั้นละเพื่อนยิงมันเข้ายิงกันเข้าไปเพื่อน อ้าวมีโปรเทคนี่หว่า โอ้ กูก็ยิงต้องนานปัดเถอะ อ้าวเฮ้ยตายว้าฮัลโหล เอ๊ะ มาแล้วฮัลโหล โอ้ยยาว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 เขาจะเข้าไปยาวบ่ หล่นแล้วไง เห็นแล้วแวบ แล้วกดไปปืนลั่นดอกเลยวะ ตายจ้าตาย เรียกกูว่าเทพ P9 P50 ไอ้ยาลูกหมดปะโถ ใช่มันต้องกันเพื่อนต้องอย่างนั้น แบบ ที่ไหนวะ วิ่งที่ไหนวะ มันวิ่งอยู่วิ่งที่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห surprise motherfucker นี่ ปืนพระเจ้าเลยเว้ย ยิงกู <laughs> เราจะไม่บู๊เราจะอาศัยเคาะอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวสักสี่พอ ออกไปเยอะก็ไม่ได้ปั๊ม <laughs> แค่มัน forward keep นี่แหละครับคุณผู้ชม go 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 เข้าหัวทุกดอก เย็บแปด มันอยู่ที่เดิมครับมันอยู่ที่เดิมแล้ว เมื่อกี้ไอตัวนั้นผม drop FVD ให้มันดิสไปเลย <laughs> มองไม่เห็น ว่าสั้น มองไม่เห็นว่าสั้น เว้ย เว้ย HP ผู้ใดวะ เว้ย HP ผู้ใดวะ ตายซ้ำ ตายซ้ำตายซ้ำ คิมยิงกู HP ไม่ใส่วะ โอ้ย ของเพริบ ไอ้นั่นมาอย่างวะ ความปลอดภัยใส่เข้าไปอีก นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพิ่มยงไหนนั่นแหละเพื่อน เขาบอกว่าตาย ตายปะวะ เฮ้ย มันตายปะวะ โอ้ยยาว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  ยิงกูซะตกใจเลย ยาวเล่นรู้จักคำว่าบะเยาเหรอ ไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วครับแล้วเจอกัน <laughs>